เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมดูท่านด้วยที่มารับชมรายการใน channel นะครับ ขอโทษที่พูดไวๆนะเมื่อกี้สามสองหนึ่งชึบโอ้ยมาอย่างเท่ มาอย่างเฟียวเฟียวเฟียวคิดถึงเธอเฟย คิดถึงเธอเฟย เฟยเฟย เฮ้ยได้มีดาบเด็กยังดีว่ะ เออแล้วจะไปไงต่อมีได้ปะ เอ้ยมีด้านล่างปะวะ โอ้ยเชียเสียวว่ะ
ด้วยว่าตรงนี้หลบดี
เฮ้ยเพื่อน โอ้ยไม่มีเลยเหรอ
ตรงนี้หลบดีว่าหลบดีมาก
อะไรวะ ข้างล่างยังไม่มีให้แดกเลยไอ้สัส
เฮ้ยจริงเหรอ
มาไฟกับกูมะ
ไว้ตรงหัวมึงก็โผล่
เฮ้ยตรงคนไม่มีคนว่ะ เฮ้ยไปดีป่ะวะไปไฟดีป่ะ
ไปเลยไป
อ๋อไอ้เฮียแม่ง อุ้ยธนูอุ้ย
เธอพุ่งไวไหม
เฮ้ยอะไรวะ เพียงการเดินทางหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมัน มีความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจโอ้ยให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือการเข้าใจ โอ้ย บล็อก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 มีบล็อกไหม บล็อกเอ้ยบล็อก มึงบอกขอบล็อกขอบล็อกมึงก็เอาอย่างอื่นมา
อืมบ้านนู้น
เพียงการเดินทางหนึ่งสัปดาห์หนึ่งหนึ่งปีมันมีความหมาย ทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้กันของเราสองคนคือการโอ้โห เราจะเสี่ยงไหม ของในตัวก็แทบจะไม่มี ชึบชึบ บล็อกที่นี่ก็แทบจะไม่มีให้ขุดชิบหายดู ดูสภาพ
ค่ะไม่
แม่ทำไมครับเวอร์ชันนี้มันมี Ender Pearl ก็น่าจะดี ไปแล้วครับฟึบแม่ตายแล้วครับท่านผู้ชม เพียงการเดินทางหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งปีมัน ความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือการเข้าใจเธอก็จะได้ฉันเข้าใจ ไอ้คนนี้ปะวะ ไม่ใช่ การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้
กระดึ๊บแล้ว
การเรียนรู้ของเราสองคนคือการเข้าใจเธอก็จะได้ฉันเข้าใจจริง มันแพ้จริง เออบินดูบินดูเว้ย ว่าเราจะป้องกันคนไหนดิ จีอุ้ย คนนี้แหละ เออไม่เอา นี่ก็ไม่รอ นี่ก็เฟ้ยคุย อะไร โอ้ผู้หญิงผมไม่น่าละไม่น่าละเดี๋ยวหาของโอ้โหไม่ไม่ได้ฮัก เออเอ็ดเนี่ยเอ็ดมินเนี่ยเอ็ดมินเนี่ยโอ้โหเอ็ดมินเป็นหมา เว้ยคนนี้แหละเว้ย ถูกใจกูอ่ะไอสัตว์มึงดูดิ ดูแขนดิดูแขนแต่ละแขนไอคนนี้วะ อุ้ยเชี่ยแม่งกูจะวนทำไมนี่แหละคนนี้แหละเออเดี๋ยวป้องกันให้เพื่อนไม่ต้องห่วง คำมาทำมึงกูจะบองบางใบบองบางใบเข้าใจปะ บีบองเบรเบงไว้ เอาเฮ้ยมีคนยิงมาว่ะ เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ใครทำมึงไม่ได้หรอก ยิงมาดิ ไอ้ควายอ่อนดอย อ้าว มึงทำเหรอ กูป้องกันให้กูป้องกันอยู่ เอาเลยเลย เพียงการเดินทางหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหนึ่ง มันมีความหมายจะมาต่อเติมเรียนรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียน อ้าว เฮ้ยขอโทษเนาะ
แล้วเพื่อนเร็วเร็ว
เขาป้องไว้ด้วยวะ
เร็วเพื่อนเร็ว
เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไรเฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยป้องกันตรงนี้เอ้ยป้องกันตรงนี้เออมาดิ
เพื่อนอ้าวเพื่อนทำไม
เอาว่าเอาว่า
ถึงเป็นอย่างนั้นนะเพื่อน
เฮ้ยชุบ
เพื่อนดีใจที่เธอรอดนะ ประมาณ
เป็นการ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็ว
ใจให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้ การเดินทางของเราสองคนคือการเข้าใจ
ฉันจะแก้แค้นด้วยวิชานินจาอุ้ย
เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ
เย้
โอ้ยเพื่อนกู โอ้มึงทำเพื่อนกูเหรอ ไอสัตว์ไอเหี้ย เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาครับเราจะป้องกันให้คนนี้กันเฮ้ย ใครทำมึงใครทำมึงเอ้ยเอ้ย เอาว่าว่าว่าเอาว่า เฮ้ยมันทำไงวะ เฮ้ยเอาว่าว่าว่า เออเอาว่าเพื่อนเอา นี่สู้มันเว้ย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยตอนเนี้ยเออหือไอ้ชิไม่ต่อยวะ อืมเอาเลยเอาเลย แหมทีมเดียวกันทำไมวะ นั่นจริงจะทีมนี่สัส ลงละ เฮ้ยเร็วๆดิ ก็ไม่มีเวลาดูนะเว้ย อ๋อก็ตัดคลิปมามา ทำไมตัวมาแล้วอืมตัดคลิปแม่งเลย เออมีคน skin เหมือนผมนะครับแต่เป็นผู้หญิงนะครับถ้าไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหน เป็นผู้หญิงแต่ผมไม่นอกใจหรอกผมก็แค่ดูค่ะ skin เหมือนผู้หญิงจะละ เอ้ยเพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสามเดือนหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มันสามารถขึ้นไปกันตรงนั้นได้
ใครฉัน
การเดินทางของเราสองคนคือการ รู้การเดินทางของเราสองคนคือการเข้าใจ อะไรวะ ที่แท้ ไอชิกูไปแล้ว ไอเชี่ยโอ้ตกตกไม่เป็นไรครับขึ้นมาใหม่
เย้ นี่กับเรื่องเหรอ
เพียงการเดินทางหนึ่งหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีมันมีความหมาย
เย้
ทำไมเติบโตเรียนรู้เขาจะให้มากกว่า
ยังไงก็ได้
การเดินทางของเราสองคนคือการ ไอ้ภูมิ เพียงการเดินทางของเราสองคนคือการ
อะไรอ่ะ
บอกนะ การเดินทางของเราสองคนคือการมีนี้การเรียนรู้ของเราสองคนคือการเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจ เธอจึงเดินโอ้ยเอาวะเอาวะ เอาวะเอาวะเอาวะ
ใจดำ Mastar Gamer ใจดำ
เอาวะเอาวะเอาวะ โอ้ยจิบจิบจิบ จิบดิ เพียงการเดินทางเพียงหนึ่งสัปดาห์หนึ่ง
นายไปบุกบ้านคนอื่นก่อนเถอะ
เดือนหนึ่งปีมัน
เฮ้ยรองเท้า
ความหมายทำให้เติบโตเรียนรู้จะให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือการเข้าใจ เธอก็ใจและฉันก็ใจ
ได้แค่สามเองฮะ นายสามารถขุดบล็อกในนี้แล้วก็ไปใช้ได้นะ
การเดินมึงก็ถอยดิ
มา
จับชิมโอ้โห เฮ้ยเขาได้ว่ะ
ถ้านายลองไปวางไว้ดิมันจะ ไม่กลับมาแต่นายสามารถวางบล็อกได้แบบไหน
<coughs>
เปิดไม่เปิดไม่เปิด
เอาละครับ
ไม่เปิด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 
เฮ้ย ยังมีเวลานะครับอืม ชั้นนี้ดีกว่า เป็นการทำเพียงงานกับการ การมามันมันความหมาย ทำมาจะเจอเรียนรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินจากเราสองคนคือการ การเดินของเราสองคนคือการเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ เข้าใจใจ ใจแล้ว แหมคุ้มว่ะ ฉันกำลังทำเพียง จะต้องรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินทางของสองคนคือการ การเดินทางของสองคนคือการเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจ ที่เหลือบอกให้พวกมันมา ขอชิป เดี๋ยวตกจัง การเดินทางของสองคนคือ การเรียนรู้การเรียนรู้ของสองคนคือการเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ เข้าใจดี อืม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  อืมมาฉันมาจะต้องเรียนรู้เข้าใจให้มากกว่า การเดินทางของเราสองคนคือการ การเดินของเราสองคนคือการเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ เอาไว้ต่อ เรามีเราคนเดียวที่ต่อมาถึงได้ ไม่เชื่อ เดินมาตายเฉย การเดินทางของเราสองคนคือการรู้กัน ของเราสองคนคือการงอืมฮึดูหน้าก่อน ไม่ต้องรู้ละชิบหายขี้เกียจดู ไปแล้วครับ ยังฉลองไม่จบนะครับ เอาว่าเอาว่าแค่นี้ดีกว่านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอืม ขอชมวิวก่อน เฮ้ยฝาแฝดกันไงไอ้สัส What the fuck โอ้ no ครับ